สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมา การเจริญเติบโตตั้งแต่รากเหง้าของเมืองพัทยาเลยนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะเป็นภาพเล่า ในอดีตของแต่ละคนที่เขาได้เก็บรวบรวมไว้นะครับ แล้วก็เอามาลงใน เพจพัทยาในอดีตนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเพจพัทยาในอดีตใครที่สนใจก็ ค้นหาหรือคลิกข้อความว่าพัทยาในอดีต แล้วก็ไป เข้ากลุ่มร่วมติดตามรับชมกับทางเพจได้นะครับ ตอนนี้เราเก็บภาพรวบรวมมาเรียบเรียงมาให้เข้าใจแล้วก็ง่ายสั้นให้ทุกคนได้เรียนรู้เมืองพัทยานะครับ แล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวเราให้รู้จักคำว่าพัทยาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก่อนนะครับ จากนิทรรศการของเมืองพัทยาที่เขาจัดขึ้นนะครับ
ปลายนี้เราก็จะมาเรียนรู้พัทยานั้นมีประวัติเล่าขานถึงเหตุการณ์สำคัญสองกระแสกล่าวคือกระแสหนึ่งพูดถึงพัทยาในฐานะที่ มีส่วนเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยว่าในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับและเป็นราชธานีเนาะพศสองพันสามร้อยสิบประมาณสองเดือนพระเจ้าตาก เจ้าเมืองตากเมื่อครั้งพระนครศรีอยุธยาอยุธยาถูกพม่าล้อมทรงทรงนำกำลังพลประมาณห้าร้อยนายตีแหวกวงล้อมของพม่าเพื่อมาตั้งหลักฐานกันใหม่ทรงเดินทางมาแวะพักทัพ ในบริเวณอันที่ตั้งแห่งนี้คือเมืองพัทยาในปัจจุบันนั่นเองนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองจันทบุรีและกลับไปต่อสู้ขับไล่ข้าศึกออกจากประเทศไทยหลังจากเสียกรุงศรีครั้งที่สองเนาะพร้อมทั้งประกาศอิสรภาพกอบกู้เอกราชของชาติมาได้ภายในระยะเวลาเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับต่อมาท่านได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ก่อตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สามทรงปราบ ปราบดาภิเษกเป็นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเมื่อปีสองพัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสามร้อยสิบ ของประเทศไทยนะครับดังนั้นสถานที่ที่บริเวณสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชได้เดินทางมาแวะพักนั้นต่อมาชาวบ้านจึงได้เรียกขานกันว่าทัพพยาส่วนอีกกระแสหนึ่งได้กล่าวว่าตำนานได้ว่า พัทยาตรงบริเวณที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาแวะพักทัพนั้นเป็นบริเวณที่ทำเลดีและมีลมทะเลชนิดหนึ่งชื่อว่าลมพัทยา เป็นลมที่พัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้พัดผ่านเข้ามาที่นี่เป็นประจำทุกปีในตอนต้นฤดูฝนจึงได้เรียกสถานที่บริเวณแห่งนี้ว่าหมู่บ้านพัทยาพัทยานะครับตัวทอทงนะและต่อมาได้เรียกเป็นพัทยาในที่สุดนะครับก็จะมีสองตำนานเนาะที่เป็นชื่อของเมืองพัทยานะครับ
ในอดีตนะครับพัทยาเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะครับซึ่งอยู่ติดกับอ่าอ่าวไทยนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าอ่าวไทยเนาะแล้วก็ต่อมาถึงได้เรียกว่าอ่าวพัทยานะครับแล้วก็สมัยนั้นนะก็มีคำกล่าวของคนเฒ่าคนแก่ที่เขาพูดต่อๆกันมาเนาะตัวนี้ก็ได้ พูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาอยู่ในเมืองพัทยานะเขาก็จะบอกว่าลูกรักเนี่ยจะได้ที่ห่างไกลจากทะเลมากนู่นทางห้วยใหญ่ทางอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ลูกชังเนี่ยจะได้ที่ติดทางทะเลเพราะว่าทะเลมันปลูกพืชทำมา หากินค่อนข้างจะลำบากเนาะจะปลูกได้หน่อยก็คือต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ พอมาถึงยุคสงครามเวียดนามนะครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเป็นต้นมาเนาะมีกองทัพสหรัฐนะครับมาตั้งฐานทัพเขาก็ตั้งทั่วๆประเทศไทยนั่นแหละแต่อีกฐานทัพหนึ่งก็จะอยู่ที่อู่ตะเภานะครับและใกล้พัทยา พัทยาที่มีหาดสวยงามและร่มรื่นมากๆเลยนะครับในช่วงนั้น ทางกองทัพสหรัฐจึงมาเช่าพื้นที่นะครับทำเป็นสโมสรให้ให้ทหารเพื่อที่จะได้พักผ่อนนะครับสำหรับ ทหารที่มาประจำการที่นี่เนาะค่อนข้างเยอะก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจเนาะมีสันทนาการแล้วก็มี ยิมมีอะไรอย่างเงี้ยครบครันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะความเจริญทางวัตถุก็เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับพร้อมกับการมีชื่อเสียงด้านความบันเทิงเริงรมย์ไปทั่วโลกเนาะเพราะว่า ทหารสหรัฐค่อนข้างจะ มาอยู่นานเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเริ่มมีการเปิดผับเปิดบาร์เนาะ ต่างๆเกิดขึ้นทยอยเกิดขึ้นตามลำดับนะครับก็จะเห็นถึงว่ามีความ ใช้จ่ายใช้เงินค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับกองทัพสหรัฐ ก็ได้ ถอนกองทัพออกไปนะครับก็จะถือว่าเป็นเวลาที่กองทัพสหรัฐอยู่ ในพัทยาหรือว่าอู่ตะเภานี่ก็สิบหกปีด้วยกันคิดดูนะครับว่าถ้าทหารคนนั้นมีแฟนหนึ่งคนลูกก็ต้อง สิบปี สิบปีสิบห้าปีสิบหกปีด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทหารสหรัฐได้ มาทำให้เมืองพัทยาเจริญเติบโตขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็พัทยาก็เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับก็จะมีทางเรือรบสหรัฐมาที่อู่ตะเภาเนาะก็จะแวะเขาเรียกว่ายกพลขึ้นบกเขาก็จะเป็น เหมือนธรรมเนียมครับก็จะมาเที่ยวเมืองพัทยาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็ทำให้ มีเวลายกพลขึ้นบกมาทีไร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามแล้วก็จะคึกคักไปด้วย ครับนี่คือความเจริญเติบโตตั้งแต่อดีตของพัทยาเนาะต่อไปนี้เราก็จะเอาภาพในอดีตนะครับมาเรียบเรียงแล้วก็พูดคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า จากภาพเนี้ยมันเป็นอะไรบ้างแล้วก็ดูเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเราจะเรียงตามปีพศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อให้ รับชมชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นด้วยภาพนี้นะครับเป็นภาพพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับเป็นสองภาพที่ถ่ายบนเขาพระตำหนักนะครับลงไปที่อ่าวพัทยา เพื่อนๆจะเห็นว่า เป็น ทุ่งโล่งๆเนาะยังไม่มีบ้านเรือนหนาแน่นยังไม่มีตึกนะมีมีบ้านเรือนเล็กน้อยซึ่งก็เป็นการทำสวนนั่นเองนะครับภาพนี้ก็จะเห็นว่า มีความเก่าที่สุดที่เราเก็บมาให้เพื่อนๆดูใน ใน คลิปนี้นะครับก็คือพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับ ภาพต่อมานะครับก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับห่างกันสิบสองปีนะครับ ห่างกันสิบสองปีจะเห็นว่าอ่าวพัทยาเริ่มมี บ้านเรือนมีชุมชนขึ้นมา หนาแน่นขึ้นกว่าเดิมเนาะเริ่มแบบเหมือนกับ มีที่พักมีบังกะโลอะไรเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มมีเรือมีอะไรเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับผ่านไปสิบสองปีเนาะแล้วก็ภาพที่สองก็เป็นภาพทางลงไปชายหาดนะครับ นี่ก็เป็นภาพพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับก็ผ่านจากกลุ่มภาพเมื่อกี้มาหนึ่งปีก็จะเห็นความชัดเจนเริ่มมีการ อาคารบ้านเรือนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีลักษณะของ การกระจุกอยู่ตรงพัทยาใต้ซะมากกว่านะครับ ถนนลงหาดพัทยาเหนือนะครับณปัจจุบันก็จะเป็น โค้งโรงแรมดุสิตแล้วก็โรงแรมอมรีที่อยู่สองฝั่งนะเป็นป่าไม้รกทึบเลยเนาะทางลงหาดเราจะเห็นปลายๆที่เป็นต้นตาลนั่นแหละคือชายหาดนะครับ ภาพในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับภาพแรกก็จะเป็นทางลงหาดนะครับก็จะเห็นว่า มีชุมชนมีบ้านเรือนเนาะแล้วก็มีแม่ค้านะครับที่เขาจะหาของไปขายตรงชายหาดนะครับนี่ก็เป็นทางลงหาดนะครับส่วนภาพที่สองนะครับก็จะเป็นตลาดลานโพนาเกลือหรือแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าตลาดนาเกลือนะครับทุกคนจะมองเห็นต้น โพที่อยู่กลางถนนนะครับทุกวันนี้มันจะเป็นต้นโพที่ขึ้นล้อมรอบเนาะก็จะเป็นต้นขนาดใหญ่แล้วเขาก็จะทำขนมทำถนนเว้นต้นไม้ไว้นะครับเราก็จะเรียกว่าตลาดลานโพนั่นเองนะครับ ครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นมอไซค์คันใหญ่ๆเนาะกำลังฮิตกันนะสมัยก่อน แล้วเขาก็กำลังฮิตกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพริมชายหาดพัทยานะครับ ก็จะสังเกตว่ามีต้นมะพร้าวและต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ ชายหาดตอนสมัยนั้น สองพันห้าร้อยสิบแปด จะเป็นชายหาดที่ร่มรื่นเขียวขจีนะครับ แล้วก็ชายหาด สวยงามนะครับ กลุ่มภาพปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นถนนพัทยาสายหนึ่งนะครับ ตรงเลียบชายหาดนะ แล้วก็ภาพที่สองนะครับ ก็จะเป็นถนน ที่ บนเขาพระตำหนักนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นโรงแรมที่เกิดขึ้น เพื่อนๆมองเห็นหลังคาสีฟ้าๆไหม นั่นแหละโรงแรมที่เก่าแก่เนาะ สยามเบซอร์นะ ดังนั้น แล้วก็มีโรงแรมเกิดขึ้น มีเรือ มี ให้บริการนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนภาพที่สามที่สี่นะครับ เพื่อนๆที่ เด็กๆอาจจะยังไม่เห็นเนาะว่าพัทยานะครับ ก็จะมีเป็นเรือถีบอย่างนี้นะครับ ก็ถีบเหมือนเราอยู่ในสวน สาธารณะเหมือนน้ำจืดนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันเป็นทะเลนะ ก็จะเป็นเรือถีบที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ภาพในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเห็นว่ามีร้านค้าอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะที่ตั้งอยู่ตรงชายหาดเลยนะครับ เขาก็จะมีการค้าขายตรงชายหาดนะครับ ส่วนภาพที่สองนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าหน้า Walking นะ ตัวนี้ก็เป็นถนนสายหนึ่ง แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นหน้า Walking เราเห็นภูเขาสูงๆใช่ไหมครับ ก็จะเป็นภูเขา เขาพระตำหนักนะครับ ที่เราเห็นภูเขาอยู่ตรงหน้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ส่วนภาพที่สามนะ ก็จะอยู่ภายใน Walking ซึ่งภายใน Walking ก็จะมีความวุ่นวี่วุ่นวายเนาะ เพราะว่าตรง Walking ถือว่าเป็นจุดที่เจริญที่สุดก่อนใครเพื่อนในเมืองพัทยานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นชายหาดพัทยาเนาะ น้ำสวยมาก ทะเลชายหาดนี่แบบถือว่าสะอาดบริสุทธิ์มากเลยนะครับ แล้วก็มีบริการนักท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะมี บริการขี่ม้านั่งม้าเดินตามชายหาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นปัจจุบันก็คือเช่นที่หัวหินเนาะ แต่ตอนนี้พัทยาไม่มีแล้วนะครับ ที่จะมานั่งม้านะ แล้วภาพต่อไปนะครับ ก็จะเป็นภาพของ Walking Street นะครับ ตัวนี้ Walking Street ค่อนข้างจะมีภาพเยอะนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขามาส่วนใหญ่เขามาเที่ยว Walking Street เขาก็จะถ่ายรูปไว้เนาะ ที่เราเห็นเขียวๆสูงๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นต้นมะขามใหญ่นะเพื่อนๆ ต้นมะขามใหญ่ปัจจุบันใครที่ไปตรง Walking ก็จะมีศาลให้ ไหว้บูชาด้วยนะครับ แล้วก็ต้นมะขามใหญ่ก็ตายแล้วนะครับ ก็จะเป็นตอใหญ่ๆอยู่ตรง Walking นะครับเพื่อนๆ แล้วภาพสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตรงแยกมัจฉานุนะครับ ตรงจอมเทียนนะ ภาพในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ภาพแรกก็อยู่บนเขาพระตำหนัก ถ่ายลงไปเนาะก็จะเห็นว่าตึกสูงๆยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังมีพอปะปายปะปายเนาะ ความหนาแน่นของชุมชนก็จะอยู่ตรง walking นะครับ แล้วก็ชายหาดก็สวยงามมากเลยนะครับ ต่างชาติก็จะมาอาบแดดกันเนาะ มีต้นมะพร้าวนะ และก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าบริเวณชายหาดเขาเรียกว่าจะเป็น อ่า จะเป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ด เห็ดฟางเนาะ เขา เขาจะเรียกว่าเห็ดนะครับ เพราะว่า อ่า เขาจะทำเป็น อ่า ฟางเนาะ แล้วก็ อ่า มุง มุงเป็นที่นั่ง อ่า มันจะไม่ ไม่ ไม่ใช่ร่มผ้าใบเหมือนสมัยปัจจุบันนะครับ ก็จะมุงเป็น เป็น เป็นดอกเห็ดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตามชายหาดนะครับ ก็จะทำให้เอาเตียงมา พักมานอนพักที่ตรงข้าง ตรง ด้าน ด้านไอ้เนี้ยซุ้มของไผ่ของมันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามีเยอะเลยนะครับ ตามริมชายหาดเป็นการบริการให้นักท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่ ปรับเข้ามาใช้ก็จะเป็น ร่มผ้าใบแทนนะครับ แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือเป็นพัทยาซอยหกนะครับ ก็เป็นตึกยาวๆเนาะ ยังไม่มีบาร์นะ แต่ทุกวันนี้บาร์สองข้างทางเต็มไปหมดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะมีเรือสหรัฐมาเทียบท่านะครับ ซึ่งในปีนี้เรือจะไม่ได้ไปจอดที่อู่ตะเภานะเพื่อนๆ เรือเขาจะมาจอดตรงแถวแถวเกาะล้านนะ แล้วก็มีเรือเล็กรับ ทหาร ขึ้นฝั่งพัทยาโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความคึกคืนคึกคักมากนะครับ ในยุคที่ เรือมาลงจะเห็นว่าตาม walking ตามร้านต่างๆนะครับก็จะติดป้ายต้อนรับนาวีเนาะก็จะเป็นทหารเรือของสหรัฐนะครับเพื่อนๆก็จะเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ละร้านแต่ละร้านเขาก็จะตกแต่งกันอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นป้ายตัวนี้ก็จะเป็น walking street นะครับแล้วก็ออกมาตามร้านค้าต่างๆของประชาชนนะครับพศนี้ก็เริ่มมีความเจริญเห็นชัดเจนขึ้นมามีรถลาเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ รถก็จะจอดริมทางค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าถนนก็เริ่มจะมีการขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับร้านบาร์มีมากขึ้นเนาะตัวนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ พาเพื่อนๆมาดูปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับถนนสายสามจากพัทยาเหนือไปพัทยากลางเพื่อนๆดูสิมีบ้านหลังเดียวเองเนาะนอกนั้นโล่งยาวไปหมดเลยนะครับจนถึงพัทยากลางแต่ตอนนี้เราไม่เห็นต้นไม้สีเขียวแล้วนะมีแต่ตึกยาวเต็มไปหมดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะเพื่อนๆก็เข้าสู่ยุคทองของเมืองพัทยานะครับก็จะเห็นว่ามีความเจริญมีโรงแรมมีบ้านค่อนข้างจะหนาแน่นมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงชายหาดไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็มีความเหมาะสมในการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะเห็นว่า มีการถมทรายถมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพัฒนาชายหาดให้มีความสวยงามอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาดูณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับปีนี้ก็จะเห็นว่าเมืองพัทยาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ ใช้ระยะเวลาแบบไม่นานนะครับเพื่อนๆถ้าเอาจริงๆไม่นานนะเมืองเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ถือว่า เป็นเมืองที่เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าจะเห็นว่า ปีต่อปีเนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปเป็นมาของเมืองพัทยานะครับเพื่อให้รู้ต้นลึก รากเหง้าของเมืองพัทยาในการเจริญและพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้นะครับคลิปนี้ถ้าใครมี ข้อมูลอะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมรวบรวมมาจาก เพจ พัทยาในอดีตนะครับแล้วก็ภาพต่างๆก็คือเป็นภาพของสมาชิกที่เขาลงไว้เนาะก็ต้องขอบคุณสมาชิกต่างๆด้วยนะครับต้องขออนุญาตเอามาลงเพื่อให้เห็นความชัดเจนและต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ